สวัสดีค่ะสาวๆ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาออกกำลังกายเป็น weight training นะคะ ต้นขาหลังขาเรียวกระชับนะคะ แล้วก็ยังได้กล้ามเนื้อต้นขาด้านในไม่เผลด้วยค่ะ ท่าแรกเราไปเริ่มที่ RDL นะคะ หรือว่า Romanian Deadlift ค่ะ สำหรับท่า Romanian Deadlift นะคะ ใครที่ชอบวิ่งนะคะ ปั่นจักรยานนะคะ ต้องลองท่านี้เลยค่ะ เพราะว่าจะช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับข้อเข่าเราได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เราจะยืนตัวตรงนะคะ ถือ dumbbell แนบชิดไว้นะคะ ที่ตรงด้านหน้านะคะ แล้วก็เราจะโน้มตัวลงไปด้านหน้านะคะ งอเข่าแล้วก็ดันสะโพกกระดกสะโพกไปทางข้างหลังเล็กน้อยนะคะ ค่อยๆปล่อยตัว dumbbell ของเราเนี่ยให้ถึงที่ต้นขาเลยค่ะ dumbbell เนี่ยแนบชิดกับขาตลอดที่เราโน้มตัวลงมาเลยนะคะ ตอนเราขึ้นมาหายใจออกนะคะ เกร็งก้นเอาไว้ด้วยค่ะ สำหรับท่าถัดไปจะเป็น reverse lunge นะคะ สำหรับท่า reverse lunge นะคะ เราจะถอยเท้าหนึ่งข้างนะคะ ไปทางด้านหลังค่ะ ท่านี้เนี่ยจะเป็นท่าที่ลดต้นขาแล้วก็ปั้นก้นเด้งได้เลยนะคะ ตอนที่เราถอยขาไปข้างหลังค่ะ เราจะย่อตัวลงมานะคะ แล้วก็สังเกตว่าลำตัวจะตั้งฉากกับพื้น ตาของเราจะมองตรงไปข้างหน้าค่ะ หลังจากนั้นให้เราสลับมาทำกับขาอีกข้างหนึ่งนะคะ ในท่าต่อไป Goblet Squat นะคะท่า Goblet Squat ค่ะ เราจะถือ dumbbell เอาไว้เหมือนที่เราจะถือถ้วยค่ะ ท่านี้ key สำคัญเลยก็คือเข่าของเราจะไม่หุบเข้ามาหากัน เราจะเปิดปลายเท้าออกไปทางด้านข้างเล็กน้อยค่ะ สังเกตว่าเท้าของแจเนี่ยจะเหยียบติดที่พื้นไว้ตลอดเลยนะคะ พยายามไม่กระดกส้นเท้าขึ้นมานะคะ ท่านี้ถ้าเกิดว่าใครมียางยืด สามารถที่จะมาคล้องไว้ตรงบริเวณเหนือหัวเข่าของเรานะคะ เพื่อเป็นการดันให้เท้าของเราแล้วก็ตัวเข่าของเราเปิดออกไม่หุบเข้ามาหากันได้ค่ะ ท่า Sumo Squat Pulse นะคะ จะเปิดปลายเท้ากว้างออกมามากกว่าสะโพกเล็กน้อยค่ะ ท่านี้จะโดนแล้วก็ feel ที่กล้ามเนื้อต้นขาด้านในแล้วก็สะโพกค่ะ ให้เราย่อตัวลงมายุบย่อไม่ขึ้นสุดนะคะ ย่อลงมาจนถึงเกือบจะสุดค่ะ แล้วก็ค้างไว้แล้วก็ย่อลงแบบนี้
So alive, make it last forever. Stop in time, yeah, I'm surrendering. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you.
ท่า Front Squat Reverse Lunge นะคะ จะใช้ 2 ท่าผสมกันนะคะ เพื่อนๆจะก้าวเท้าไปทางข้างหลัง โดยต้องรักษา balance ไว้นิดนึงนะคะ ตอนที่ก้าวไป แล้วเราก้าวกลับมาเนี่ย เราจะ ดันตัว dumbbell ของเราขึ้นมาไว้นะคะ ตรงบริเวณหัวไหล่ของเรา แล้วย่อตัวลงมาเป็น squat แต่ท่านี้เราจะทำเป็น narrow squat ก็คือเราจะต้องการให้เท้าชิดนะคะ ท่า side lunge นะคะ เพื่อนๆจะผลักสะโพกไปทางด้านข้างนะคะ สังเกตว่าตัวขาของแจอีกข้างหนึ่งนะคะที่เหยียบติดไว้นะคะ จะขาตึงเลยค่ะ ผลักสะโพกไปข้างหลัง ใครไหวนะคะ สามารถถือ dumbbell เอาไว้เหมือนเราถือถ้วยได้ค่ะ ใครไม่ไหวสามารถเป็นตัวเปล่าได้ก่อนนะคะ
To dream, believe in strength. Now I'm the only one, only one. I was an ordinary boy until I broke the rules, my life destroyed, my life destroyed. Until I woke awake, scream my
Stagger Stance Deadlift นะคะ เป็นการฝึก Compound Movement แล้วก็ดูในเรื่องของกล้ามเนื้อต้นขาทางด้านหลัง แล้วก็สะโพกด้วยค่ะ แต่เป็นการฝึก Single Leg นะคะ เราจะย่อตัวลงมานะคะ โดยที่ตอนที่เราขึ้นมาเนี่ย ให้เราเกร็งก้น เกร็งท้อง หายใจออกนะคะ สำหรับเซตการเล่น 30 นาทีนี้จะไม่มีเบรกนะคะ ในระหว่างที่เราเล่นค่ะ เราจะเล่นท่าละ 45 วินาที พัก 15 วินาที เดี๋ยวถัดมาเพื่อนๆสลับมาทำอีกข้างหนึ่งนะคะ
Can I be your superhero? Superhero. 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 Fly away. It's the first time of today. Today. To dream, believe. You are the strength, you're all I need. Need, need. Oh, gonna give it a shot. Only one of me to shield you all from the enemy. You're a superhero. You're a superhero. Can I be
เรามาบริหารกล้ามเนื้อต้นขาแล้วก็ก้นกันต่อเนื่องเลยนะคะ กับท่า curtsy lunge นะคะ เป็นท่าโปรดของใครบ้างคะ เป็นท่าโปรดของแจท่าหนึ่งเลยนะคะ เราจะก้าวเท้าไปข้างหลังเหมือนเราถอนสายบัวค่ะ สลับซ้ายขวา balance ดีๆนะ เพื่อนๆตามมองตรงไปข้างหน้าเก่งหน้าท้องตลอดค่ะ
Through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all. Fearless.
สำหรับท่า narrow squat calf raise นะคะ อยากให้ฝึกท่านี้นะคะ calf raise เป็นการฝึกกล้ามเนื้อตัวน่องนะคะ แล้วก็ฝึกส้นเท้าของเรานะคะ ให้เราย่อตัวลงมา squat นะคะ แล้วตอนเราขึ้นไปเราจะกระดกปลายเท้าขึ้นมาค่ะ
Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance, not the I want to live, I want to take it all.
สำหรับท่า hip abduction นะคะ เราจะบริหารกล้ามเนื้อกลุ่ม abductors นะคะ ให้เราวาง dumbbell เอาไว้ตรงบริเวณสะโพกที่ก้นทางด้านข้างนะคะ เพื่อเป็นการเพิ่มแรงต้านแล้วก็ challenge ด้วยค่ะ เปิดปิด เปิดปิดแบบนี้เลยค่ะ
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all. Fearless.
หลังจากนั้นสลับมาทำอีกข้างหนึ่งนะคะเพื่อนๆ สู้ๆนะคะ เรามาเกือบถึงครึ่งทางแล้วค่ะ
Rising with each beat that the music is bringing. We're flames in the fire that keeps burning. We're inviting the night in. Welcome, my heart so full, I'm devoting myself to the night. Devoted. We're just listening, we're existing.
ในท่า Good Morning Squat นะคะ เป็นการ firm กล้ามเนื้อต้นขาทางด้านหลังหรือว่า hamstring พร้อมๆกันกับ firm กล้ามเนื้อกลุ่มก้นแล้วก็สะโพกด้วยค่ะ เราจะดันตัวนะคะไปทางข้างหลังเป็นการทำ Good Morning ก่อนนะคะ จะวางตัว dumbbell เอาไว้ตรงบริเวณหนอกคอนะคะ เพื่อเป็นการเพิ่มแรงต้านให้กับตอนที่เราลงมาเป็น squat มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ในท่า Sumo RDL นะคะ หรือว่า Sumo Romanian Deadlift นะคะ เราจะเปิดปลายเท้านะคะ ออกไปทางด้านข้าง แล้วก็ยืนเท้ากว้างกว่าสะโพกนะคะ
Rising with each beat that the music is bringing. We're flames in the fire that keeps burning. We're inviting the night in. Welcome, my heart so full, I'm devoting myself to the night. There's no motive. We're just listening, we're existing.
ในท่า deadlift นะคะ เราจะยืนหลังตรงค่ะ แยกเท้าออกจากกันเล็กน้อยนะคะ น้ำหนักตัวของเราจะอยู่ที่ส้นเท้านะคะ ปลายเท้าของเราจะชี้ตรงมาข้างหน้า ผลักสะโพกไปข้างหลังนะคะ โน้มไหล่ไปด้านหน้า หย่อนตัวลงมานะคะ โดยที่แขนแล้วก็หลังเนี่ยพยายาม maintain ให้ยังตรงไว้ค่ะ หย่อนตัวแล้วหยิบนะคะ ตอนที่เรายกตัว dumbbell ขึ้นมาเนี่ย ให้เราหายใจเข้า เกร็งสะบักแล้วก็ไหล่เข้าหากันนะคะ ตอนเราขึ้นมาปุ๊บ หายใจออกค่ะ ในท่า lateral lunge to deadlift นะคะ จะผสม2ท่านะคะ ก็คือเราจะเปิดเท้าของเรานะคะ ก้าวออกไปทางด้านข้าง เป็น lateral lunge นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะกลับมาเป็น single leg deadlift ค่ะ balance ดีๆนะคะทุกคน หลังจากนั้นเราจะสลับมาทำอีกข้างหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราสลับมานั่งที่ mat นะคะ เราจะ firm กล้ามเนื้อก้นทางด้านข้างนะคะ แล้วก็กล้ามเนื้อกลุ่ม abductors ด้วยค่ะ ถ้าใครไม่มี band ไม่เป็นไรนะคะ ให้เราบีบสะโพกนะคะ บีบก้นเข้าออกเข้าออกค่ะ เกร็งหน้าท้องเอาไว้นะคะ สำหรับ side band clamshell ค่ะ จะ firm กล้ามเนื้อก้นนะคะ กันอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ ท่านี้จะใช้ทั้ง band ใช้ทั้ง dumbbell นะคะ เป็นการเพิ่มแรงต้านบีบนะคะ ขา เปิดปิดนะคะ โดยที่พยายามเกร็งหน้าท้องเอาไว้ แล้วก็ตัวนิ่งที่สุดนะคะ ขยับเฉพาะขากับสะโพกค่ะ
Take me in the smoke, breathe me in and let me go. Filling the lungs inside you.
สลับมาทำอีกข้างหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ใกล้จะจบแล้วนะคะทุกคน เหลืออีกแค่ไม่กี่ท่าเท่านั้นเอง ฝึกไปด้วยกันก่อนนะคะ
What you knew, restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control. Oh, it's paradise with honesty, but I'm in the dead of the night. Let the darkness take control. Let the darkness take control. Darkness take control. May the darkness take control. Take me in the smoke, breathe me
เดี๋ยวเราสลับมานอนนะคะ เราจะทำท่า glute bridge ค่ะ ยกสะโพกขึ้นมาหายใจออกค่ะ ลงแตะที่พื้นปุ๊บขึ้นเลยหายใจเข้าค่ะ เท้าของเราจะเปิดออกแล้วก็เข่าจะไม่หุบเข้ามาหากันนะคะ เก็บคอไว้ตลอดนะคะ ไม่เงยขึ้นมา
Every time we start locking eyes, oh, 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 lost control. Oh, it's Dice with honesty, but I oh, in the dead of the night, teardrops on the floor. The pain is over, feel the darkness take control.
หลังจากนั้นเราจะมาลองฝึกที่เป็น single leg glute bridge กันดูบ้างนะคะ ท่านี้เราจะทำเป็นแบบ body weight นะ เพื่อนๆยกขาขึ้นทีละข้างนะคะ เกร็งหน้าท้องแล้วก็เกร็งก้นนะคะ ให้รู้สึกว่าที่ทำงานจริงๆนะคะ ก็คือก้นที่รับน้ำหนักนะคะของเราค่ะ สลับมาทำอีกข้างหนึ่งค่ะ
This ain't what you want. This ain't what you want now. This ain't what you want. Too alive, can't put me in a box. I redefine any definition you got. I am the tiger, I'm making steps to the top. The flames, I whip it up, you just gotta hand me the rock. Take a seat, you cannot stand it. All I know, the flow harder than funny. Don't try to study me, you cannot manage. Told you this ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon. This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
Yeah, you better listen. I'm bringing heat, you'll be a fan when I start rapping way I have your fucking head spinning. I'm known as spitting. Release bombs, they go tick, tick. Boom, you blown, leave that head missing. I'm a phenomenon. Stacking cheese like it's Parmesan. Eight different flows, call me Octomom. I'm moving fast like the Autobahn, and I'm independent, so I'm not your fucking starving like it's Ramadan. Sick, twisted gift, can't copy. Can't hold me down. I shape shift, I'm liquid.
ท่านี้เราจะสลับมานอนคว่ำนะคะ จะหนีบ dumbbell นะคะ เอาไว้ตรงบริเวณปลายเท้าทั้งสองข้างนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆยังไม่สามารถหนีบ balance ได้นะคะ ใช้ dumbbell ที่น้ำหนักเบาก่อนนะคะ หรือว่าใช้เป็น body weight ก็ได้ จะเอาขาของเรานะคะ curl ขึ้นมาหรือว่างอขึ้นมาแตะที่ชิดลำตัวมากที่สุดนะคะ จะรู้สึกว่าที่ทำงานนะคะในการบีบเข้ามาก็คือกล้ามเนื้อต้นขาทางด้านหลังค่ะ
This ain't what you want, fucking phenomenon.
ท่า donkey kick นะคะ จะวาง dumbbell นะคะ เพื่อเป็นการเพิ่มแรงต้านเอาไว้ตรงบริเวณหลังขาของแจด้วยนะคะ เตะขาขึ้นไปสูงๆนะคะ ที่ขยับจริงๆ แล้วก็ขยับอย่างเดียวนะคะ ก็คือขาของแจค่ะ ตัวของเรานะคะจะนิ่งที่สุดนะคะ มือกดไว้ที่พื้นตามองลงไปที่พื้นด้วยนะคะ
In the corner of the room, not ready to resume, 'cause I can't take it. Don't wanna be alone, but I'm not in the zone. I'm looking for somebody.
สลับมาทำอีกข้างหนึ่งค่ะทุกคน สู้ๆนะคะ เหลืออีกแค่2ท่าเท่านั้นเอง ในท่า band leg lift ค่ะ ให้เพื่อนๆวาง band นะคะ เอาไว้ที่บริเวณข้อเท้าของเราค่ะ แล้วเราก็จะยกขาขึ้นมานะคะ ให้รู้สึกว่ามีแรงต้านจากตัวยางยืดนะคะ เราจะได้ firm กล้ามเนื้อกลุ่มต้นขาด้านในนะคะ ให้กระชับกันไปเลยค่ะ หลังจากนั้นสลับมาทำอีกข้างหนึ่งค่ะทุกคน ท่าสุดท้ายแล้วค่ะทุกคนสู้ๆนะ เรามา burn out กันอย่างต่อเนื่องนะคะ ด้วยท่า jump squat ค่ะทุกคน กระโดดขึ้นมาพร้อมกับแจเลยค่ะ ขอนิดเดียวนะคะ เพิ่ม heart rate กันขึ้นมาหน่อยนะคะทุกคน แล้วก็จบไปแล้วนะคะกับเซตนี้นะคะ 30 นาที lower body นะคะ เน้นต้นขาด้านในนะคะ แล้วก็ขาพร้อมกับก้นค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ คอมเมนต์ Subscribe เป็นกำลังใจให้แจด้วยนะคะ แล้วเราพบกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ